สวัสดีครับ ผมเซลล์ต้นครับจากบริษัทนวมินทร์ฮอนด้าออโตโมบิลจำกัดครับ บริษัทของเราตั้งอยู่บนถนนนวมินทร์เลยนะครับ ประมาณซอยนวมินทร์หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผม ถ้าเกิดว่าลูกค้าผ่านไปผ่านมาอยากจะแวะเข้ามาดูรถ หรือเข้ามาทดลองขับ ก็สามารถแวะเข้ามาได้ครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการทดลองขับครับภายในเดือนนี้ ถ้าลูกค้าแวะเข้ามาทดลองขับจะได้ทันทีนะครับ ก็คือบัตรของขวัญโลตัส สองร้อย บาทครับผมนะฮะส่วนวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Honda City Hatchback RS ครับผมเป็นตัวท็อปเลยนะครับคันนี้จะเป็นลูกค้าของผมเองนะครับ ซึ่งผ่านไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ส่วนลดไปถึง ห้าหมื่น บาทนะครับคันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้เนี่ยเขาออกรถเนี่ยใช้เงินไม่ถึงแสนนะครับผม บอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆ แล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้นอกจากพวกของแถมส่วนลดแล้วก็ยังได้บัตรน้ำมันอีก ห้าพัน บาทครับผม ถ้าใครสนใจครับออกรถภายในเดือนนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามาครับ หรือว่าจะมาจองไว้ก่อนนะครับ ออกรถช่วงมีนาเมษาก็ได้ครับผม แล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูรอบคันของเจ้า Honda City Hatchback RS คันนี้ครับผม Honda City Hatchback นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น RS นะครับ ราคาขายเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ยังไม่รวมค่าสีนะครับ ถ้าเป็นสีเทาโซนิกหรือสีดำมุกนะครับ จะเพิ่ม หกพัน บาทนะครับ ส่วนสีขาวมุกจะเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ไฟหน้าของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็โคมแบบสปอร์ตนะครับ มีพร้อม Daytime Running Light นะครับ ก็เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน มาพร้อมไฟตัดหมอกครับ พร้อมกับกระจังหน้า RS นะครับ แบบสปอร์ต ล้อแม็กแบบสปอร์ตขอบ สิบหก นิ้วรมดำครับ สวยงามจริงๆครับ กระจกมองข้างตัดดำเพิ่มความสปอร์ตและมิติให้กับตัวรถครับ มาพร้อมกับเสาอากาศครีบฉลามสีดำแบบสปอร์ต พร้อมด้วยสปอยเลอร์หลังที่มาจากโรงงานอยู่แล้วครับ กันชนหลังแบบสปอร์ตสไตล์ของ RS ครับผม มาให้ดูรอบคันกันครับ
You know.
สำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้ครับ จะเป็นเครื่องยนต์ Double Overhead Camshaft สามสูบ สิบสอง วาล์ว แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ที่ สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย รอบครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ส่วนด้านในนะครับ มาตรวัดแบบสปอร์ตเรืองแสงนะครับ เป็นสีแดงนะครับสำหรับรุ่น RS นะครับ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control และก็ปุ่มบังคับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยครับผม หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วครับผม พร้อมกับระบบแอร์เป็นออโต้นะครับ มาพร้อมกับกล้องมองภาพด้านหลังครับผม สามารถปรับมุมได้ สาม แบบเลยนะครับ ส่วนของเบาะนะครับ จะเป็นผ้าแบบ Alcantara นะครับ จะช่วยโอบอุ้มแล้วก็ยึดกับตัวผู้ขับขี่ได้ดีครับผม ออปชั่นเสริมที่ช่วยประหยัดน้ำมันครับ ปุ่ม Econ Mode นะครับ จะช่วยให้เราเซฟน้ำมันได้กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติครับผม มาพร้อมกับปุ่ม Idling Stop ครับผม เมื่อรถติดนานๆ เครื่องยนต์จะหยุดการทำงานเพื่อเซฟน้ำมันครับ แป้นพักเท้า แป้นเบรก และแป้นคันเร่ง ตกแต่งแบบสปอร์ต ด้วยสแตนเลสครับผม เป็นไงบ้างครับ ผมพาดูออปชั่นของเจ้า City Hatchback RS สีเทาโซนิกคันนี้เรียบร้อยแล้ว หากลูกค้ามีความสนใจนะครับ อยากจะสอบถามโปรโมชั่นเข้ามาก็สามารถติดต่อผ่านเซลล์ต้นครับ เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยครับ พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ ด้านบนนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งตัว คิว อาร์ Code ไว้ให้สแกน ไอ ดี ไลน์ นะครับ เพื่อจะสอบถามเพิ่มเติมได้เลย ย้ำกันนิดนึงครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าออกรถ City Turbo หรือ City Hatchback ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่ารุ่นใดก็ตามที่เป็น Turbo และ Hatchback นะครับ เราจะได้รับบัตรน้ำมัน ห้าพัน บาทครับผม ก็ให้ลูกค้าได้ไปใช้ในช่วงของสงกรานต์ที่จะถึงนี้ก็ได้ครับ ยังไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Honda City Turbo และ City Hatchback แล้วก็ คันนี้เดี๋ยววันที่ สิบสี่ จะปล่อยออกไปละ เดี๋ยว ก่อน ปล่อยรถหนึ่งวัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวทั้งหมดให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ